พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ดูก่อนอานนท์ ธรรมวินัย ที่เราได้แสดงและบัญญัติไว้ได้ดีแล้ว นั่นแหละ จักเป็นศาสดาของท่านทั้งหลาย แทนเราตถาคต เมื่อเราล่วงไปแล้ว ความหมาย คือธรรมวินัย ที่ทรงแสดงและบัญญัติไว้ได้ดีแล้ว ไม่ใช่ธรรมวินัย ที่ผิดเพี้ยนไปจากของเดิมแบบลูบๆคลำๆนั่นแหละ คือองค์แทนแห่งศาสดา เพราะที่ทรงตรัสไว้ในกาลามสูตรว่า อย่าเชื่อด้วยกันฟังตามกันมา อย่าเชื่อด้วยกันอ้างตำราหรือคัมภีร์ ควรทำตาม ทดสอบดู ถ้าผิดพลาดก็ไม่ต้องเชื่อ ต่อเมื่อใดได้รู้ และเข้าใจด้วยตนเองว่า ธรรมเหล่านั้นเป็นกุศล หรือเป็นอกุศล มีโทษหรือไม่มีโทษแล้ว จึงควรละ หรือถือปฏิบัติตามนั้น อะไรต่างๆที่ได้มาแล้ว จึงเปรียบกับการได้ขอนซุง ซึ่งเป็นท่อนไม้ใหญ่ จึงจำเป็นต้องพิจารณาเพื่อให้รู้ว่า อะไรเป็นกิ่งไม้และใบไม้ เปรียบลาภสักการะและชื่อเสียง อะไรเป็นสะเก็ดไม้ เปรียบความสมบูรณ์ด้วยศีล อะไรเป็นเปลือกไม้ เปรียบความสมบูรณ์ด้วยสมาธิ อะไรเป็นกระพี้ไม้ เปรียบญาณทัศนะ อะไรเป็นแก่นไม้ เปรียบวิมุตติพระนิพพาน อะไรจริงอะไรปลอม เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ เมื่อพระพุทธองค์ทรงดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้ว ในปัจจุบัน หากจะกล่าวถึงองค์ประกอบของพุทธศาสนา จึงสามารถกล่าวสรุปได้โดยย่อดังนี้ 1. พระพุทธเจ้า ซึ่งองค์แทนนั้น คือธรรมวินัย ที่ทรงแสดงและบัญญัติไว้ได้ดีแล้ว 2. พระธรรม คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า 3. พระอริยสงฆ์สาวก คือผู้สืบทอดที่เที่ยงแท้แน่นอน และไม่มีเสื่อมคลาย เพราะได้ประพฤติปฏิบัติ ตามที่ทรงสั่งสอน เมื่อมีความพอเพียง ก็จึงได้บรรลุขึ้นมา ท่านเป็นผู้ไม่ตกต่ำ เพราะได้ปิดประตูบาปแล้ว ดังที่ได้ยินบ่อยๆในการกล่าวคำถือไตรสรณคม ของชาวพุทธมามกะว่า สังฆังสรณังคัจฉามิ ข้าพเจ้าขอถึงซึ่งพระอริยสงฆ์ เป็นที่พึ่งที่อาศัย อันสูงสุดตลอดไป 1. การวางจิตในการพิจารณาก็เช่นเดียวกัน ในการพิจารณากาย ที่ประจักษ์ขุคือตาทิพย์นั้น ต้องเกิดขึ้นมาก่อน คือรู้จริงและเห็นจริง จากนั้น กำหนดให้เป็นกายหรืออสุภะ หรือวัตถุส่วนใดส่วนหนึ่งให้เห็นชัดจริง และกำหนดพิจารณาให้สลายแยกออก โดยอนุโลมปฏิโลม เรียกว่าการพิจารณาไตรลักษณ์ เมื่อมีความพอเพียง กิเลสจะเริ่มเบาบาง ที่สุด ก็จะหมดสิ้นไปจากใจ คือสติกำหนดพิจารณากาย ซึ่งเป็นอารมณ์หยาบ เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ของคนตัณหาจริต มีปัญญาอ่อน การพิจารณาจึงต้องกำหนดให้เป็นกายหรืออสุภะหรือวัตถุส่วนใดส่วนหนึ่งให้เห็นชัดจริงก่อน เพราะกิเลสจะมารวมอยู่ที่กายนั้น จากนั้นจึงจะสามารถพิจารณาได้ 2. การวางจิตในการพิจารณาจิตและผู้รู้ ที่ประจักษ์ขุคือตาทิพย์นั้น เกิดหรือไม่เกิดก็ได้ คือกายหรืออสุภะหรือวัตถุส่วนใดส่วนหนึ่งนั้น ไม่รู้ไม่เห็นชัดจริงก็ไม่เป็นไร แต่เมื่อจิตสงบและให้มีสติ จากนั้นเพ่งเบาๆที่ฐาน มโนภาพนึกให้สลายแยกออก คล้ายๆผู้ที่แตกสลายอยู่บนท้องฟ้า ตามกันไปเรื่อยๆ ไม่ต้องละเอียดมาก โดยอนุโลมปฏิโลม เมื่อมีความพอเพียง กิเลสจะเริ่มเบาบาง ที่สุดก็จะหมดสิ้นไปจากใจ คือสติกำหนดพิจารณาจิตและผู้รู้ ซึ่งมีอารมณ์มันเหตุออกไปไม่มากนัก จิตไม่ค่อยส่งออก เป็นทางแห่งความบริสุทธิ์ของคนที่ทิจริต มีปัญญาอ่อน การปฏิบัติจะเป็นไปโดยราบรื่น คือลงทุนน้อย แต่ว่าได้ผลมาก การปฏิบัติจึงต้องทำจิตให้สงบที่ฐานของจิตก่อน เช่นที่หน้าผาก เพราะกิเลสจะมารวมอยู่ที่ฐานของจิตนั้น จากนั้นจึงจะสามารถพิจารณาได้ บางท่านเคยบำเพ็ญบารมีของพระโพธิสัตว์ และเคยปรารถนาพุทธภูมิมาก่อน จึงทุ่มเทให้กับงานการโปรดสอนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ประเภทนี้บ่งบอกถึงภูมิธรรมภายในว่าพอตัว เพราะไม่แน่จริงก็คงไม่กล้าที่จะพูดออกมาถึงขนาดนี้ นั่นคือการเห็นภายในวัฏฏะที่กำหนดที่สุดและเบื้องต้นมิได้ เพราะมีความยาวนานมาก ดังที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสไว้ว่า ดูกรภิกษุทั้งหลาย บุคคลหนึ่งที่เวียนว่ายท่องเที่ยวไปตลอดกัป จะพึงมีกองกระดูกใหญ่ เสมือนหนึ่งเวบุลปันพจน์นี้ นั่นคือภูเขา ถ้ามีผู้คอยรวบรวมไว้ และกองกระดูกที่รวบรวม จะไม่กระจัดกระจายหายเสีย สัตว์ทั้งหลายที่ยังมีกิเลสจึงเปรียบกำลังว่ายน้ำในมหาสมุทร ซึ่งเปรียบได้กับวัฏฏะ เมื่อกิเลสได้หมดสิ้นไปจากใจแล้ว จิตที่ผ่านพ้นมาได้ถึงขนาดนี้ จะเข้าใจในความหยาบละเอียดได้เป็นอย่างดี ดังนั้น จิตจึงเตรียมเปี่ยมไปด้วยเมตตา เพราะไม่มีอะไรดีไปกว่า การทำกิเลสให้หมดสิ้นไปจากใจ นอกจากใช้เป็นเครื่องอาศัยชั่วคราว การโปรดสอนจึงได้มีออกมาในแบบที่ตรงไปตรงมา และไม่มีการปิดบังใดๆ ในอันที่จะเป็นคุณประโยชน์